แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยลำน้ำสาขาสำคัญ 4 สายด้วยกันคือ ปิง วัง ยม และน่าน ซึ่งในลุ่มน้ำปิง วัง และน่านก็มีอ่างเก็บน้ำและเขื่อนรองรับการบริหารจัดการน้ำแต่ว่าในลุ่มน้ำยมค่ะยังไม่มีทั้งเขื่อนและอ่างเก็บกักน้ำดังนั้นเขื่อนแม่วงจึงเป็นความหวังที่คนในพื้นที่รอคอย ไปติดตามเรื่องนี้จากกรมชลประทานค่ะ
ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะฮะก็ใช้ได้ทั้งคู่แต่ที่แน่นอนเลยเนี่ยคนที่อยู่ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยก็คือ ประชาชนที่อยู่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์โดยตรง ครับทั้งในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะฮะเพราะวันนี้เราก็ได้ยินแล้วนะฮะว่าน้ำท่วมลาดยาวตกที่นครสวรรค์เนี่ย ลาดยาวเนี่ยถ้ามีอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่วงก็คงปัญหานี้คงน้อยลง นะฮะ แล้วก็ในหน้าแล้งเนี่ยประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็น่าจะมีน้ำกินน้ำใช้ สมบูรณ์นะฮะ ส่วนเรื่องที่ว่า จะมาช่วยในระบบใหญ่เนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้วันนี้ น้ำเหนือไม่มาก แต่มีน้ำที่ผมเรียนแล้วมีน้ำจากสแกกังเข้ามาเติมทำให้เราต้องระบายน้ำถึงระดับนี้ ถ้าจะดูชาร์ตนี่ให้ดูเลยนะฮะว่า น้ำที่มาจากสแกกังเนี่ยถึง300กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะที่มาบวกกับน้ำเหนือ ทำให้ตรงนี้มันถึง 2,300 นะถ้าตรงนี้ไม่มาเติมเนี่ย 1,700 เนี่ยระบายสบายๆเลยนะฮะ มันมีตรงนี้มาเติม ตอนนี้ถ้าเรามีอ่างเนี่ย มันก็อาจจะช่วยได้นะในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งผมว่าประโยชน์เขาเนี่ยนะแค่คน นครสวรรค์คนอุทัยธานีเนี่ยประโยชน์ 100% เลย นะ แต่ถ้ามามองภาพรวมเนี่ยนะ ก็อาจจะไม่มากนัก นะครับ วันนี้คนที่ต้องการเนี่ยก็คือคนแถวนั้น นะฮะถามว่ามันจะมา ทำให้อุทกภัยในภาคกลางเรา ลดลงไหม ก็น่าจะมีในระดับหนึ่งนะมันต้องมีผลอยู่แล้วเป้าหมายผมเนี่ยผมว่าคนที่ วันนี้ ในหลายภูมิภาค นะฮะในหลายพื้นที่ ได้มีการพัฒนาปรับปรุงระบบชลประทานมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น วันนี้คนบริเวณนั้นรอระบบชลประทานรออ่างเก็บน้ำแม่วง ก็ คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นคุณไม่รู้ก็ผมก็ กรมชลประทานก็มีหน้าที่ที่จะพิจารณาศึกษา และก่อสร้าง นะก็ยังมีหน้าที่อยู่ถ้าไม่ได้สร้างเขื่อนแม่วงจริงๆวันนี้เราก็ไม่ได้สร้างอยู่แล้วเพราะมันไปเข้ากบ.แต่ก็ยังเป็นหน้าที่เราอยู่เพราะหลายพื้นที่เขาต้องการ นะแหล่งเก็บน้ำทุกวันนี้มีหนังสือ มีประชาชน ร้องขอตลอดเวลาอยากให้สร้างแหล่งเก็บน้ำ นะฮะ ก็ถ้าบอกว่า no dam เลิกเขื่อนก็ ก็คงหมดหน้าที่ <laughs> no water ครับ กรมชลประทานเนี่ยเราก็ได้รับการร้องขอมานะเขื่อนแม่วงเนี่ยเราก็ศึกษากันมาเรื่อยนะ ก็ผลการศึกษามันก็ยังไม่ ได้ผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะแต่ก็มันก็มีคำตอบอยู่ ว่าเขื่อนแม่วงสร้างแล้วจะมีประโยชน์อะไร แต่ก็อยากจะเรียนว่าวันนี้คนที่ต้องการเนี่ย คือคน แถวนั้นคนนครสวรรค์คุณอุทัยธานี ก็ ช่วยกรุณาไปถามเขาเถอะ ว่าเขาต้องการ
และในวันพรุ่งนี้นะคะกรมชลประทานค่ะมีข้อมูลที่จะชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นและความสำคัญของการมีเขื่อนเพื่อการบริหารจัดการน้ำในระยะยาวโดยเฉพาะช่วงฤดูน้ำหลากช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนติดตามได้ในช่วงข่าว Voice News 19 นาฬิกานะคะ